ไฮไฮสวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนด้วยนะคะ และวันนี้ก็อยู่กับพลอยโทโมคนอีกเช่นเคย เอาล่ะวันนี้ก็จะเป็นช่วงเกลือ Rail เกลือชาไปกับพลอยโทโมนะคะ เอาล่ะ วันนี้ตู้กาชานี้เราก็จะมาสุ่มตัวละครใหม่อย่าง Anaxa ด้วยนะคะ เย้ และตู้นี้เก็บดองมาเรียบร้อยและ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหก อัน และบวกกับตัวอีก ยี่สิบสอง ใบ เฮ้อ เอาล่ะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงต่อไป นั้นก็เชิญการรับชมได้โลด ไป ปั๊บอีกสิบ ต่อจาก part น้องข้าวนะคะ เมื่อคราวที่แล้วว่าเราสุ่มได้น้องข้าวมา เพราะว่าตอนแรกจะให้น้องหลุด rate ไง แต่น้องนั้นไม่หลุด rate และแถมยังได้การ์ดมาอีกด้วย ไป สีม่วง ประมาณนี้นะ เออ ได้เจมาด้วย ไป ประมาณนี้เนาะ สีม่วง มา สิบใบแรกไปแล้วนะคะ ต่อไปก็อีกสิบใบต่อมา เราไปนับมาแล้วนะ list ตัวของเราอ่ะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ ถ้ารวมกับตัวเพชรด้วยนะ ตัวเพชรอะมีประมาณ แปดสิบแปด ถ้ารวมตัวสีทองแล้วอะ เรามี แปดสิบแปด ใบ แล้วเราก็อีกสองอันก็น่าจะประมาณสักร้อยสิบใบมั้ง ประมาณนี้ โอเค ได้มาอีกแล้ว silver แล้วก็การ์ดอะไรสักอย่างอนุรักษ์มั้ง โอเค ต่อไป เอาละ มาถึงตัวนี้แล้ว เอาละ เราจะมาสุ่มกันนะคะ ว่าจะได้หรือไม่ ไป โอ้ย สามสิบก็ยังไม่ออก ปึ๊บ ตั้งเหินมาแล้วหนึ่ง เดินมาแล้วหนึ่ง อันนี้หนึ่งเหลือคนนี้ โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป หนึ่งพันหกร้อย เก็บดอกมาตั้งแต่ใน part น้องข้าวแล้ว แต่ถ้าอันนี้ออกก็ดูดีขึ้นเยอะนะ ปั๊มปั๊ม และยังออกสีม่วง เชิญครับ และยังออกสีม่วงมาแล้วตั้งเหินอีกหนึ่ง ไปต่อ เอ้ย ตอนนี้ยังไม่ออก ไปเรื่อยๆในช่วงนี้ โอ้ ต่างดัง แล้วก็สีม่วง อื้อหือ นี่เป็นครั้งไหนรู้แหละ แต่ยังไม่เคยได้ทำ Star Rail มาก่อนเลยตอนสุ่มกาชาเนี่ย กะว่าจะทำตั้งแต่ part น้องข้าวแล้วแต่ไม่นึกว่าน้องข้าวจะออกไง ไปต่อ เดี๋ยวตู้หน้าจะสุ่มไพนอนด้วยไม่รู้ว่าไพนอน เฮ้ย ออกแล้ว เฮ้ย อันนี้เร็วอยู่นะ เฮ้ย เสียงใช่เลย อือหือโอ้ย บิว ไป ไป เออ โมซาร์ทมา ปึ้ง ครั้งนี้ไม่หลุดเลทค่ะ สุดหล่อออกมาแล้วค่ะ นะ ครั้งนี้ไม่หลุดเลทดีใจกับเราด้วยนะเออ ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ เอาละต่อไปก็จะเป็นการ์ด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 มา ถ้า ประมาณนี้เนาะเอางี้เลยถ้าคาดนี้นะการ์ดออกเร็วนะ จะพยายามอัพตัวละครทุกตัวให้เต็มหมดทุกตัวเลยมา เราพูดจริงทำจริงเนอะบอกไว้ก่อนเลยไป เอออย่างนี้ยังอยู่ ตึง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  ยังม่วง ปึ้ง ยังไม่ออกแต่ออกตัวนี้มาแทน ไปต่อ อีกหนึ่งพันหกร้อย ขออนุญาตเนาะ อืมออกสีม่วงอยู่สินะ อืมประมาณนี้สินะเอ้ยคราวนี้ยังออกเป็นสีม่วงอยู่นะคะเนี่ยไป ปรึง ไป เหลืออีกสี่พันและครั้งนี้จะได้การ์ดหรือไม่หรือว่าเราต้องสุ่มนอกรอบดีนะไป เอาเลยออกเร็วนะ ทำจริงทำจริงนะเว้ยขนาดเจพาดใกล้เต็มแล้วเหลือแต่ลีเล็ก <laughs> สองสามเฮ้ เจอครับ อืมยังออกนี้เหลือสามพันไปแล้ว ลุ้นจนตัวโกงเลยอะตัวแบบโกงเลยอะ ตอนแรกก็คิดว่าตัวละครจะหลุดเลทการ์ดคงจะไม่หลุดเลทด้วยเช่นกัน ยังออกม่วง ไป ปรึงยี่สิบเม็ดไปต่อไปต่อ วิ่งโอ้โห บึ้ม ตึงสัง และม่วง เอ้ยยังออกไป หมดเกลี้ยงแล้วไปไหนไปดูซิว่ามีตู้แรกไหมเฮ้อเฮ้อเฮ้อตู้แรกก็ยังเหลือเปือ เก้าใบปรึง ร้านเอ็มเบอร์หมดเกลี้ยงเบย เฮ้อเฮ้อ แล้วเก้าใบ คำขอรับทั้งหมด โอเค เดี๋ยวเราขอเวลาสักครู่ในการเก็บตั๋วให้ครบสิบใบสุดท้ายก่อนนะคะโอเคเอาล่ะเราได้ตั๋ว ครบสิบใบสุดท้ายและเราก็จะมาสุ่มการ์ดอันสุดท้ายและถ้าครั้งนี้ไม่ได้ก็ถือว่าต้องไปสุ่มนอกรอบนะนะเอาละไปโลดจัดไป เป็นไงบ้าง โอ้ย ไม่ใช่แฮะ อย่างม่วง โอเค ไม่เป็นไร เราต้องมาสุ่มนอกรอบและเอาล่ะสำหรับวันนี้กาชาก็เกลือ Rail เกลือชา ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะ งั้นสำหรับวันนี้พลอยโทโมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า ไหนดูชิว่านางหน้าตาเป็นยังไง แล้วค่อยไปหาการ์ดพี่แกนอกรอบก็ได้แด่ใกล้ๆหน่อยซูมใกล้มากท่านคะอย่าโดนด่า